นี่ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
ที่ไหนทามินซาเดอาคูโซมูฮินคาก็คือข้าว
แน่ เอ้ย นี่บ้านพัตติ ไหนดูหน่อยสิ
เฮ้ยบุรุษบุรุษบุรุษนี่เลยเออดับเบิลที่ร้านกันได้มาเน้นตลอด
โอ้อันนี้ที่เมื่อกี้เราไปหามาได้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ มี วุ้น
คือ
วุ้นก้อนหิน
มีปลา
แล้วก็ผักกูด ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาทำกับข้าว
อืมตัวเขาเขาจะโอเจ
ได้พัตติได้แบบร้อย
แล้วก็ความมุกัน
อ๋อ
จะมุกันมุกเกิดไว้ตัวเนี่ยมุกันเกมุกันกูนะกูกะกะไป
ปลาอยากจัด
อันนี้คือผักอะไรพี่พี่รู้ไหมคะมันจะเหรอดูก่อนจะแล้วมั้งคะ
他是写，
ผักซีเสก็อยู่ก็เหรอ
ผัดที่เสร็จ ผัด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 ขี้เสร็จ
พ่อพ่อ
ผักขี้เสร็จ
นี่จะเตะ
พ่อใครใคร
จะเตะ
แพ้เธอไม่รู้แม่งสอนเขาใครจอกสิบบาทยี่สิบบาทนิดเดียว
อ๋อ เหรอ
อืม
ทำไมที่นี่เยอะจัง
เออ
ผักซีเส
อืม
还谢谢。
พ่อใครใคร
เยอะมากเลยนะทุกคนแล้วแบบแพทไม่เคยกินแบบนี้ต้องลองทำเมนูกินให้หมูกาทำให้กินเอาหมูกาเนาะ
เดี๋ยวฉันจะทำให้กินก็ได้ทุกคนเรา
เนาะ ได้ได้ได้นี่ค่ะ
มาดิ
นี่นะ
เอ๊ะมาค่ะ
ผักซีเสแล้วก็อะไรโอ้หมูกา
แพทติดประเด็น
มันจะ
ตังกูเงินสดกูจะทำไงดีตอนนี้
เวลาเวลาถ้าสมมติกะเหรี่ยงเขาถือนะถ้าสมมติว่าเข้าป่าแบบเนี้ยนะคะเขาไม่ให้เอาตังมาด้วยนะเราก็เลยไม่ได้ตังมาเนาะ นี่ เออหมูกาเมื่อเลือจี อันนี้หมูกาปลูกในไร่นะ
จ้า
ฮะ
จ้า
เออเออเนี่ยเหี่ยวพี่กูไม่เออเหี่ยวมึงกับกู
แล้วก็อันนี้ด้วยเดี๋ยววันนี้จะให้พี่
แต่แค่
มึงกา
เดี๋ยวพี่ทำให้กินฮะพี่น่ะ
เพลทอเนี่ย แต่แค่โอ้
แต่มวยหมูกาที่คุยกับน้องคอยแค่นี้
ย
มึงกาปั๊มมาดีแหละได้หรือแค่เนี่ย
นั่นนะ มันข้าวชัว
เนี่ยอันนี้เราไม่เคยกินนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะให้หมูกา
เขาจะกระหม่อ
那啥啥呢？
ทำให้กิน
没有下来，
สาหร่าย
在楼下。
แต่คือที่บ้านเราเป็นสาหร่ายที่แบบเป็นเส้นเป็นเส้นเขาไม่กินนะหมูกา
你写我的卡，嗯，卡为止。
เออ อีกคำจะเกิดนะคอยเดี๋ยว
你那卡他那开么啥来数呢？
เดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้หมูกาเดี๋ยวให้หมูกาทำให้กินนะคะแล้วก็ได้ปลาเอ้ยได้สิ
嗯，这是你，这是你，嗯。
แล้วก็ได้มันหลอดด้วยทุกคนนี่อยากกินมากยามกินแล้วก็ได้ปลาด้วยลูกออส
มึงกันนึกก็ล้อก็เลิศ
เลย没么啥么啥，嗯，
มึงก็เจ็บบวมีหมด
啊。
มึงกันนึกก็ล้อก็เลิศเดี๋ยวซ้อนเลยเชื่อนี่มาล้อเลย
นี่ลูกออสทุกคนแบบลูกออสเยอะมากเลยนะ
我觉得这个做按下，
ตุ๊ตุ๊
ลูกออสเยอะมาก
ตุ๊ไปดิ แต่น้ำมุสาโกต้นนอส
那来，
พี่บียังไม่มานะพี่บีคือแบบ
那他的话没错。
ยังหาอยู่นะยังติดใจอยู่
ที่สุดหลอกมามาจะไม่โมโมเราจะกด
จะต้องมาช่วยมาม่าเนี่ย
คลอมามาจะเจตมอสะมามา
นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะนี่ทุกคน
ไหม เอาล็อกคอยหน่อย
เยอะไหมเยอะไหม นี่
เอากลุ่มกันอีก
อันนี้มาหลอดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสาหร่าย
โอ้เลยเลย
นี่ก็เป็นลูกออสแล้วก็ผักกูดผักกูดนี่มีเยอะกว่านี้นะ
โอ้โห
ผักกูดนี่มีเยอะกว่านี้นะ
你好，我我出来你这是不多了。
หมดแล้วค่ะแม่
ผักกูดนี่เยอะมากพี่บียังไม่ขึ้นมาอีกนะป่านนี้
เออมัน ให้เราโมโมนอเตอร์ไปละ
ไปหาไม่กินนะมีหอยด้วยนะคะมีหอย
แล้วก็ละพี่นั่นเลย
คือบอกมึงได้ยังไง
นี่จะปล่อยเนี่ย
ลูกเกลือทุกคนเจ๊
นี่ได้เยอะมากเลยอ่ะคือ
อาศัยมึงอะ
มีหอยมีปลา
给别啥谁个那个这个这呢？那后阿头罗后见喏，
แล้วคือสิสิแก
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้นะคะอ๋อ
喏，
คือสิ
给开嘛没没喏。
เพื่อแบบแบบแบบ
เออ
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะทำกับข้าวให้พี่ๆทุกคนได้ทานกันนะคะ
เลย
เดี๋ยว
ได้ทาน
ไอ้แพทย์
ให้
จะชูชะกา
น่ะโลก
เพชรทาน
โลลาพิสุระ
อ่ะโลกกลมได้จะเชื่อว่าไอ้แพทย์น่ะแก
说那说的这个，
กูหมอสารนาบะหม
จะชะกาไว้ไปบอก
เออ
มันเสียจะสันนี่หรือสาระ
就出来
เนี่ย
แต่ว่าหมอ
白了做那个里的。
แต่ว่าหมอเนื้อตัวเนี่ยแล้วยายานาปวดสกิมุโคจูรุไลเกลตอนสนามบินเนี่ย
นี่
เออ
นอนนี่ได้หมดเลย
แล้ว
你看看他了。
มุกามา
จะตะ
อันนี้มุกาก็จะทำอันนี้ให้กินนะ แพทซิเซ
ฮาคิแข
ไม่เคยกินเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูกันค่ะว่า
บุก เนี่ยจะมาหากูหากูนั่นน่ะ
มุกาจะทำอะไรให้กินนะเมนูบ้านๆค่ะกับบรรยากาศที่แบบอยู่กลางทุ่งนานะมีแค่หลังเดียวเหมือนบ้านแพทเลยมุกาอยู่เนี่ยแต่มุกาใช่จะพูดหน่อยดูมั้ย
ได้คุณดำคือ อืมซื้อดูไป
那你
ไม่หลักกระทู
แล้วตัวน่ะ
บอกมุกาว่าขายควายให้ตัวหนึ่งได้ไหม
พี่น่ะก็เจอกันแล้วนะเว้ย
ควายเผือกค่ะอยากได้ควายเผือกถ้าออกัสเห็นนี่คือแบบ โอ้ออกัสอยากได้แน่นอนนะเนี่ยมุกาอัดเดือนนะหมูแม่พาเรา อาชีพไงนี่นี่
我今年的今年那个派，
อาพานึคือได้นะ ควายเผือกสวยมากเลยอะทุกคน
我当下来出来呢，
คือ อยากได้เอาไปเลี้ยงเลยอะ
下来出来个，哦。
เดี๋ยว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 มุกาจะทำกับข้าวให้ค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยทานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะถ้ามุกาทำนี่คือแบบจะชำนาญกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่านะคะ
Balade poseva na
กำลังจะทำแกงผักขี้เศษนะทุกคน ต้มน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว
这娘的别的，
อ่ะจะที่ไหนไหนได้กัน
อย่าเดือ
那对我。
เดี๋ยวเราไปเริ่มปลาทูเนาะ
ปลาปลาทูในก้นอย่างเดียว
เราจะใส่ปลาทูนะคะแล้วก็ผักอันนี้
穿的赛我家路过呢，穿不赛，别开门不安全的啦。
อืม
那头块口皮叫一个呢。
ที่โกโก้นะ
โอ้โอ้แค่หมายอยู่นี่ดูน้องด้วยนะ นึกไป
ใส่ผักไปแล้วค่ะคือผักนี่ก็แบบไม่ได้คลี่ออกเลยไม่ได้แกะออกเลยนะใส่ไปอย่างนั้นเลย
โลซาละ
呀，牛皮啊，牛皮！
ไม่เคยกินค่ะต้องลองกิน
หน่อยนะแพทย์ในความคิดฉันอะ
ที่บ้านน้องไม่มีหรอเล็บจีต้นไหนพี่บี
ฮะ
ที่บ้านเล็บจี
ไม่น่าจะมีนะบ้านที่
หมี
ที่ที่บ้านเพชรไม่มีนะคะ เขาบอกว่ารสชาติก็คือจะแบบ
มันเป็นยานะ
ขมๆนิดนึง เป็นยาอะไร
อาแกอยู่ที่สี่เหมือนกัน กินแล้วดีอะไรแก
สุดยอด
ขมแล้วเหรอ
เริ่มผมแล้วพี่เจ
ได้ไหม
อืม เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วกินได้หรือเปล่าเนาะพี่เนาะนี่
โอเซ
แม่ครัวของเรา
ไม่ใช่บัลลาดีกว่าจะเขิน
<laughs> ไม่รู้ว่าอันจะกินได้หรือเปล่านะแม่ครัวคนสวยของเราทำ ดูค่ะพี่บี พี่บีขยันมากอ่ะ นี่ไงกับข้าวของเราใกล้สุกแล้วเดี๋ยวลองชิมกันนะ
แพทย์
มันจะอะไรผักขี้เศษ
ผักขี้เศษ
ผักขี้เศษ
มันออกจากขมๆไหมแต่ชอบกินนะ
ไม่ว่าประกอบพักขี้แขะ
อู้วิชัว อร่อยนะ
มากิน
ไม่ขมเยอะทุกคน อันนี้คือใส่ปลาทู ใส่ปลาทูกับแพ็คขี้เสร็จไม่เคยกินนะ เดี๋ยวแพทจะเอากลับบ้านด้วย มาทั้งที่เอากลับบ้านให้หมด มีอะไรก็กลับบ้าน อันนี้ใส่ปลาทูนะคะ เพราะมีคนกินหมูไม่ได้ หอมมากเลย
你把这道菜到呗，
เดี๋ยวไปเก็บสุดแล้วบัดเดินเสีย
มาเลย
这个线ก็แพ้อะ
เอาไปปลูกที่บ้านได้ไหม
สู
เก็บจุดรอเนี่ย
ถูกเสียน่ะ
这个说不是先，
เออ
你把瓜水快。
อ๋อคิ้วสิเนอะ โอ้แพทย์บอกว่าแพทย์จะเอาไปปลูกที่บ้านนะ แล้วก็หมูกาบอกว่าต้องมีมีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ
บัดเดียว
อันนี้สุกแล้วมีเล็กน้อยทำไมแบบ
แพทมากี่ก้ามปลาทูในเจเออ โอเค ให้ให้มันสุกกว่านั้นนิดหน่อย
ยังไม่สุกเหรอคะแค่นี้
อ่ะให้ให้สุกแป๊บนึง
เนี่ยยังไม่สุกนะทุกคนแต่ว่าน่ากินมาก แล้วก็แบบมีกลิ่นที่แบบหอมมากเลย เราใส่พริกไม่ค่อยเยอะ
มันเป็นแบบไอเกียธรรมชาติ
เป็นของธรรมชาติใช่ไหมหนูไม่เคยกิน แล้วก็เมนูต่อไปเราจะทำเมนูนี้นะคะทุกคน
จะมุงหากินเล่ๆพาติ
ปลาหมึกก็บะยอยฮือเหลือเหลืออีกค่ะ
เลือกเลือกขี้
เหลือ
你不管
เลือก
ขี้ใครก้อนหิน
路，
<laughs> ขี้ใคร
你不要说
เลือกขี้อ่า
ก้อนหิน
你要。
พี่ไม่ถ้าเรียกภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ก็สีง่ายอย่าง
ภาษาไทยแพทไม่รู้จักชื่อนะ
เธอภาษาไทยเขาเรียกอะไรโตได้ไหมวะ
สาหร่ายเนี่ยสาหร่ายญี่ปุ่น
อะไรญี่ปุ่น
ไม่ใช่
ตั้งชื่อเอง
<laughs> ตั้งชื่อ
แพทตั้งคนเดียวค่ะ
อันนี้เดี๋ยวแพทจะ อ่าโคอันนี้ไว้ก่อนนะ เผาอันนี้ไว้ก่อนนะ
นี่แหละเพื่อนอะเกียร์เลยลีโช
สามปีแล้วเหรอ
เดี๋ยว
那偏偏现在这也谈得几
ว่าตีเรา
เออ
列的罗
บุกันตอนนี้เลย
เดี๋ยวเอาไว้ใส่ในยำอันนี้ค่ะ
ว่าตีเรากับญี่ปุ่นเยอะเลยกว่าเรากับญี่ปุ่น
เลือก
เอออะไรเกาหลี
เรากับเกาหลี
那妈妈了。
อ่ะไม่ไม่สลักอะไรไม่ซาชมกับพอดีเนี่ยว่า
รอดเนี่ยเหรอ
嗯，那你两个
เลือกกี่แต่เ
วันนี้เรามาเป็นแม่ครัวจำเป็นนะคะทุกคน
那个玻璃他妈妈的不走了。
เออเอาเดี๋ยวพูดว่าจิกะ แพทได้ละอ่ะลงเลยใส่ไว้ในนี้เอาทีนี้เรา
อันนี้อันนี้อันนี้
มันต้มนะคะ
我把妈不来过的山路
สุกแล้วใช่ไหม อันนี้ยังไม่สุกเมื่อแต่อายคิดพูดถูกเลยค่ะ
来。
แล้วอ่ะ
ถูกเลยยะ
อันนี้ก้นเป็นรู
มุกะเมีย
อันนี้
โอ้ใช่ใช่
ก้นเป็นรู
โอ้ยจะตลกได้หรอคะ ไม่
你说。
ว้าย ไม่โทน่าแผ่นไม่
ไอ้เป็นที่ดู
ทำไมเสีย
ทำอะไรก็ไม่หมด
我们 video 啊，我 video 是吧？
ภาษา
โอ้เซมาเดเซอันนี้พนาอยู่แล้ว
เนี่ยฮะโลแต่คือข้ามาหาหมูด้าเนาะแบบให้ย่าง
อืม มาออกจะ
ต้องหาเวลากะ
แค่แต่รอบนี้เนี่ยโอ้จะพี่เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะพ่อเจ้าปีกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาพาเธอไปที่พม่า
ได้ได้
อย่าลืมฉันนะ
เดี๋ยวสลือนะมาน้ำเล็ก
ฉันจะไปด้วย
มา
ไปนะเถอะ
ไม่น่ะ
มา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 
ไหน รับสิฮัลโหล
นี่กับอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน
อ้าวมี
เออมาหรอ
มีแบตด้วยเหรอเออมีสัญญาณด้วยเหรอ
มาหรอ
โอเค เดี๋ยวไปเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวเรามาลวกอันนี้ก่อน
เออนั่นหน่อยมาหรอดะ เจอกี่มามาหรอ
นี่ค่ะอันนี้คือน้ำเดือดแล้วนะคะเราจะลวกอันนี้นะ
嗯。
ลวกไปก่อน
น่าจะแช่ตั้งนาน
你过来是吧？是
อืมก็นี่ไงให้มันร้อนๆแล้วก็ใส่ลงไปไง
อืม
那就是不能弄的。
ลวกไว้สัก สามถึงสี่นาทีนะคะ
ป้าเย็นไหม มาเหรอ เออแกละเจ็ดสิบเจ็ด
ระหว่างที่รอค่ะ
ยัง
มึงก็ได้อ๋อยังมึงก็ยาวยัง
นี่ เมื่อยามออก กินเมี่ยงปลาทู
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ลูกว่าบัวแต่ก็วีละเนาะ
เออ อันนี้แกงที่หมูกาทำไว้เมื่อเช้า ลวกเนาะ
嗯，就是。
那
这这这我，
เนี่ย
มิวแกง
เขาจะกินเต้
你们路在伢婆呀，我伢婆呀，
นอนบอเตอรี่ อาคูเซล
这么我干嘛拿酒了呀？
มุกะ
น้ำจิ้ม
มุกะแต่เนี่ยอาคูโซ
嗯，
อันนี้
ทามินซาเด
อันนี้ปลา
咱们上的，
เอ
อันนี้ปลาลวกไว้นะคะเมื่อเช้าปลาในห้วยนะคะเราทำไว้ ได้แหละมุกะเว้ยเนาะ
ทามินซาเด
ฮะ
ทามินซาเด
ทามินซาเด
那 A C 都不知道我这也你的。
ทามินซาเด
我看哈，
ไปไว้เอาเมนู
โอ้ลูกเพจกว่านายตัวยอวะขนาดเจ๊
เอาเมนู โอ้ยนะตัวดูเถีย
เออ
ไปเต้นเลย
แต่ดดี
เต้นไง
แต่ <laughs> บัดเดอาคูโซทามินซาเดอาคูโซมูฮิงคาก็คือข้าวซอยมูฮิงคา
เนี่ย ข้าวเส้นข้าวเส้นเหมือนกันเรียกเหมือนกันเหรอ
เขาซึ่ง คือไม่ใช่ภาษาพม่าก็คือมูฮิงคาไง
อ๋อเหมือนกันอืม
มูฮิงคาแล้วก็คือ อ่ะงาทูก็คือปลาทู
งาทูอ๋อก็แบบงาทูนี่เหรอ
อายุไอโซ
เออ
ยุ้ยอายุไอแต่ดอ
เยอะ เยอะได้วันนี้เราได้ภาษาพม่าด้วยนะทุกคนภาษาพม่าเพราะว่า ใกล้ๆนี่ก็คือติดพม่าใช่ไหมพี่นี่
เนเต้นเด็กบอลลอนตาสู้เด็ดลอนนี่รอ
เอ้ยอ้ออ้อจากแค่นอมเด
เด็กบอลลอนตาสู้ อืมโอเค
มา วันนี้เราจะเรียนภาษาพม่าด้วยนะคะกินข้าวไปด้วย
แค่บอลลอนตาสู้แล้วก็เซเบะโอเค
โอเค
呃，这边的面
ฮะ
งะทูโอ้ยยังหูรุ่นนี่
特不，给啥买的这个？
我这个没没嘛，
ฮะเออ
没做不了么。
那特不啊，你干的特不了？
โอ้ก็จะพัดตีเนี่ยมึงกันไม่เอาไหม
เออก็พะเตี๋ยวไหมเดี๋ยวเราจะกินข้าว
咦？
เอาบล็อกก็บีสิ
ไปด้วยนะคะแล้วก็รอนี้ไปด้วย
嗯嗯
ตีเอาบล็อกก็
เอาเมียสุรตีเอาเมียสกว่า เอาเมียเอาเมียเอาเมีย
เปากินข้าวไหม
แพ้ลืมข้าวแน่ๆเลย
ไม่ลืมเมื่อเช้าไว้บนเอ้ย
ข้าวมีสิไหมเลยยี่เมเน่
เป็น
เหรอ
เมเน่
ข้าวมีที่ใกล้ๆกระเป๋าพี่เมื่อเช้าอ่ะน้องเอาวางไว้อ่ะ
นี่ไง
เห็นไหม
เราอยากนั่งกินข้าวนี่ไง
อ๋อนี่ไง
มุกันเร็วไว้
เออ
ช่วยที่ไง
没没
เมื่อก็มาใจเข้าไปให้บทเลยเสียดาย
นี่กับข้าวคือแบบวันนี้เยอะมากเลยนะคะ
你弄老好没？
มีสองสามอย่าง
เปากินข้าวไหม
ไอ้ขั้นจะสุระเลยเนี่ยชวนหนึ่งอะสุระ
ปลาต้มส้มปลาเพราะเชียร์เนี่ยโพ
อ๋อตอนนี้ต้มอันนี้ต้มส้มปลานะคะ
โอ้ยมีแต่ปลาวันนี้
ไอ้ข้าคลอเชียร์เนี่ยโพหน่อยไอ้ข้าลวกเนี่ยโพ
นี่
ลวกเนี่ยโพเออเฮ้ยเหนียวที่เนี่ยโพหรอ
ปลาเมนูปลา
ไอ้ข้าพัสซิเซ น้องจะลองกินอันนี้ดูนะคะพี่ว่าเป็นยังไง
แต่เคลียร์ที่ให้เราให้คุยอย่างพอ
อ๋อลูกอยากกินเหรอเอากินสิอ่ะ
นี่ผักอันนี้นะลองกินดู
อ่ะน้องใหม่ไม่กินอ่ะ
ไม่เกี่ยวฮะ
กินไหม
จุ๊มกันหรอว่าไอ้
เอ้ตลกว่าเจ๊เนี่ยเป็นเราตลกลิงก็ตลกด้วย
เปีย
อืมนี่อ่ะ อ่ะขาจิเกจิเกเราต้องขาราหมอ
มันจะเราลุ้นจะลุ้นดีจ้ะ
ตึ้งเลยตึ้งเลยเฟ้ยดิ
ก็จะ
จอได้แค่แล้วเหรอฮะ
น้องหอมมาก
ต่อมามา
นี่พี่บีอร่อย
อ่ะ
ต้องต้องไปเก็บมาแล้วค่ะไปเก็บมาแล้วไปไปกินที่บ้านนะ
ได้ออกแบบนี้
ข้าวติ๋มมั้ข้าวติ๋มมั้ อืม
เดี๋ยวเมย์จะไป ไปที่มอหมดที่ไหนหมอที่รัก
อืม
ยอสกอร์ไม่มีไม่ต้องเป็นเดือดอะไร
เดี๋ยวมันเนี่ยมันเนี่ย
เรียกแขกเหมือนเป็นเจ้าบ้านเนาะ
อืมแฮแฮเมาคือกันนี่
ช้อนกลาง
ยอสโกดันนั้น มาไงให้มาเลย
ไข่ปลา
ไม่ขาดเชื่อขาดเชื่อ
ไปเลยจะไหนตัวมิดแค่เลยเลยแต่
น่าหลังก่อนเลย
จะเกณฑ์แต่บูไหนสิ
ไม่ปะ
เดี๋ยวแพทจะรอ กับข้าวแบบ อันนั้นกับข้าวที่เป็นสาหร่าย
แต่ทุนน้ำเหลืองใช่ค่ะ
ซูไม่ตัวอะไรนะหรือเรียอ๋อมันสต
อ๋อเออมุสโตเมเมเม
มีน้ำพริกอีกอันนึงโอ้โหกับข้าววันนี้เยอะมาก นี่เป็นเอาไปย่ำเลยเนาะ
ยำ
แล้วกะลอมเหมือนขนมมากเลยทุกคน ดูดิทุกคนเหมือนขนมมากเลย ขนมวุ้นวุ้น ที่บ้านแพทไม่มีนะคะ นุ่มๆนุ่มมาก
เขาก็เก๊กว่ากี่ตัวจากก็รอเลิศชีวิต
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแพทจะปรุง อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เรา เผาเมื่อกี้นะคะ
รอดอก
จีรอ แล้วเอาข้าวเราอะไรเนี่ย
พวกเราก็สนุกจะตุ
นี่แหละ
จะอ๋อ
มาเกลือ
ใส่กะปินิดหน่อย
แบบโคโลเนาะ
มาพูดร้อนไม่อำนาจ
แล้วก็ใส่ถั่วหน้าแผ่น
อืม แต่เจอพันมีพัก
นี่นี่ปัสปัสเมด้วยเด็บก็ออกมาปัส
โนเกียตุลูโก
ได้มา อีเย่
เอ็น
แล้วก็ใส่ หอมแดงนะ
จี อ่ะปามั่วเคยเลยจะตัวทำมามาปี
เดี๋ยวเราจะ ใส่กะปินิดนึง เผาก่อน
อะไรซอสหมูอ่ะ
เนาะแล้วว่าซิหมูบ้านเนาะ แต่ว่านี่อยู่ใต้น้ำ
อืม
เหมือนสาหร่ายแบบที่อยู่บนไม้ไผ่แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ใต้น้ำอีสาน
มันก็ปัดต่อแล้วแล้วถอดเลย
มันสุกสังกอได้เดี๋ยวนี้
ถ้าสอนนี่สุดยอดกูละ
เยอะทุก
จะเปื่อมาห้า
อีสานแล้วหึ่งคันนี้ด้วย
ไม่มี
เป็นพู
จะต้องบัตรรถเยอะ
นอ
แต่มาราเกินแบบของ มาบะฮออ่ะ
อืม อืมจน
โอ้พอนะ
น้ำนาน
อ่ะโบทมานึงปอดิแซ่
ไม่ปอตีเด้อ
อาตมาอยู่
มันก็คือนะจะมั่วมาเนี่ยนะ บอกว่าลานแล้วชอบก็ติดเรื่องดำบน
จะที่
เกลือ
อันนั้นแล้วเจอจะเตอนะ
น่าเลย
มูที่น่ะ
อืม
ก็จอย是咩卡啦？
พี่เนี่ยพอชุรุ
อืม
นี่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 
อันนี้
รู้ว่าถ้าเจอโดนดีอ่ะ
มาเจลรสดี
อ่ารสดี อยู่ในป่าในมีกรอบ
ก็จะจุนินมันเนาะคน
ทำไม
บ้านหมู่กานี่คือไม่มีไฟฟ้าเหมือนกันนะไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ
อืมตัว
เหมือนบ้านเพชรเลยอยู่หลังเดียวนะคะ
เนี่ยพวกภาษาคุยว่าค่ะค่ะ
อยู่กลางทุ่งนา เป็นอะไร
เวค่ะก็ ไปชาโทรศัพท์
อ๋อโซลาร์เซลล์
คือทำ อืม คุยว่าน้องนอน
นี่ ฮึฮึไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
ที่น่ะ
อาวีเด
น้ำมันจะเต้นโอทองโพล่าอราชีดมาเลยดี
อร่อย แต่แต่แต่
เดี๋ยวหมูเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวบาโอเดี๋ยวฮะ
เนี่ยมันอันดูตา อันดูตาเรียบร้อย
บาโมโอบาโอเดี๋ยวธรรมดาเดี๋ยวโออะ
ลองกินดูก่อนนะคะว่าอร่อยไหม
สาหรอ
ตอนนั้นจะสลอเฮีย
ไม่มี อาจารย์วันอัน
ไม่มีเงินเลี้ยงเหรอ
นุ่มๆลื่นมาก
อันเบื่อไปเลย
รสชาติยังไม่ได้นะคะ กะปิ
ตัวเลยผม ตัวใกล้ใกล้ใกล้จะตัว
บนตัวละ
ไอ้แพท
คือบ้าใช่
บ้านเรานี่สามสี่สี่สิบเนาะ
อืมแต่มันจะอันใช้ไม่ปืนไปเนี่ยไม่ต้องสอนแพทย์ไปด้วย
อืม
แพ้ทุกอย่าง
พี่ช้าเชื่อ เลี้ยวไม่ถึง
อืมไป ต่อจะในแก้น้ำมีอะไรแพ้กันไหมเอ้ยเดี๋ยวจะได้แค่นี้แค่นี้
โอ้ หน่อมามากเลย
แล้วเธอไม่กินแต่นี้เธอให้แต่ตัวสีขาวกี่ตัวอีกเธอไม่กินเนี่ยฉันจะตบเธอแล้วนะ
พี่บีเดี๋ยวลองชิมดูนะ
ดำแมวไม่เท่ากัน
ว่าฝีมือน้องอร่อยไหม
เกเกไม่พอฉัน
ต่อบ้านนะมือบ่
ก็ลองกินเป็นเลย
ไม่พอไหม
ไม่ให้
มึงก็ให้เราแล้วปอด
เนาะ
แต่ก็มีแต่ตัวขี้เลยนะ
ไม่พอฉันจะทออมีที่ก็ก็น่าเป็นที่เท่าหัวดอก
เพื่อเราไปขาย
อืม
ครั้งแรกของเรานะคะที่เราจะได้กิน คือจะเลย
เลขี้
เลอขี้เลอขี้นะขี้ใครก้อนหิน
อืม
<laughs> เมียถ้าแปลแบบตามตัวอย่างนี้นะขี้ใครก้อนหินนะ เดี๋ยวชิมดูอีกรอบหนึ่ง
เช่นนี้
หน่อยสัจะ ต้องให้คนอื่นชิม แต่ไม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 ่ละ ล้างชาเลย
这个ไปรอดเหรอแพะ
ชีรอบ
อืม เราทุกคนคิดรอบแบบ
อันธรรมะ
อืมไม่ใช่
อ่ะเบี้ยแต่ว่าต้องใส่เผ็ดกว่านี้เนาะ ใส่น้ำมันนาวด้วยได้ไหม
อืม
ได้สิอยู่ที่ชอบ
เนาะลองใส่มะนาว
มันเอามัน
หนูเล่นชอบแบบ ชิเลออกอยู่แล้ว
คือถ้าสมมุติว่าถ้าใครเห็นแบบนี้นะปรุงยังไงก็ได้ใช่ไหมตามใจชอบเราใส่มะนาวด้วยทุกคน
มีมี
ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันพูดสำเนียง
เออใส่มะนาวแล้วอร่อย
หมู
วีทีวี
หมู
อืม
啊，那个，妈妈，妈妈，หมูใส่
วีวีดดูละ
โอ้ คล่องนะกว่า
ใส่มะนาวแล้วแบบรสชาติจะแบบอร่อยขึ้นเยอะเลยนะคะ
ขึ้นเยอะกว่า
แถวนี้คือเยอะมากเลยค่ะไม่ต้องแบบ
好一个哈。
คือจะติดกับก้อนหินใช่ไหมคะจะติดเป็นก้อนใหญ่ๆเลยเป็นวุ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เธอคล่องกูจะประตอบที่โซ่นี่ก่อนนะ บอกที่โซ่ในปุ๊บพติพอ
โอ้มี
อืม หมูกะลองชิมดู หน่อยเวีย
วินมี
บาคาคาได้ไหมวะบาคาแม่
แค่ปะสุกนะก็จะปะสุกละดิใช่ยัง
จ้าคนนี้
ล้างสองรอบเขาบอกว่าถ้าล้างจริงๆสิบกว่ารอบ
นี่ โอ้ หนูจะหนูตีเราท่านนี่
อืมหมูกะหน่อย
นั่นหรอ
你可要นะ
โอเคแบบนี้
ตีเราโดนนี่จ้ะ
ยังไม่ได้ใส่
ตีเราโดนนี่จ้ะมั้ง
อืม
รสดีหมดเลยภาษากอก็หรอ
ฮะ
รสดีนะจะตามหมก
เจ็ดตำเมา
จะต
ใส่เจ็ดตำเมา
อ๋อไม่เมค่ะรสดีหมูเนี่ยรสดีหมูเนี่ยแวตตาโมกไม่เม
จะ ตีเราจะ
นั่นเลยอ่ะ
哦，对了，
อ่ะ
ไม่จะแต่นะแพทย์ก็คือ
อ่ะ
ขาดอะไรหมูกะ
หมูเนี่ยก็คือหมูหมูเนี่ยก็คือ
ยังมามุนจะเจอแค่หมู
แวตา
วัตตาฮะ
ไก่ก็คือจะตาไก่
ใส่แค่หมูไหม
ใส่แค่หมู เดี๋ยวเราปลาทูเนี่ย
ชิแต่嘛，
ชิแต่แบบว่ารักเธอ
เออ
哎来，
嗯，
ภาษาว่า
新年了还七แต่นะ
ยาสุน่ะเหรออากีแล้วไปยอไปเลย
ชิแต่
啊，对，不是不是，这头发不是แต่
啊，走快走，
อ่าชิแต่
อ๋อ
ชิ
มันเดา
这是
แต่
เดาซอ
新年了，
ชิแต่แปลว่ารักเธอไม่แม่มันตัดจะได้ยาแดแปลว่าคิดถึงเธอ
ตรียเด
ยาคือแพทย์แวปตา
这里也得，
พูดจอนหรือลงไปได้มากกว่านั้นเนี่ยเพราะว่าสื่อสารคือมันเหมือนเป็นภาษาหนึ่ง
嗯，
บะ
ของเราไปแล้วไง
บะคือว่าแล้วบ่ซอไง
แต่หมอประโยชน์ตัวบาร์เนี่ยเช่นนะ
บาคือละอ๋อแต่คันนี้ เซ็กซี่
จมูกไหนและโปะที่เราไปยอก่อนเนาะตึงแล้วด่านด่านอะไรนะด่านพม่า
โอ้ 会了就会吧，而且会了就会了吧，
กว่าใช่ไหมแต่เราเสียกว่าไปยอแม่ อาโกอาโกไปชาชีลา
谢谢，
我们都是
ที่นี่ก็สิ
ได้แหละ
会了就会了。
ไปว่าอะไร
อาโกไปชาชีลานะไปจอนเจ้ว่าได้เราที่
阿咪，
อ๋อ
สุดแก่เลยที่กว่าแม่ที่สุดกับโชว์
嗯，
ต้องน่าจอละได้เลย
มิท่า
要快去落节目。
เดี๋ยวเราไปชิมด้วยอ่ะมุกะไปเลย มุกะคือคือมุกะกินแล้วแบบเหมือนไม่ผ่านสักอย่างนะ
โอ้ อื
วันนี้พี่หญิงนะคะเมื่อกี้ลืมแนะนำชื่อไปชื่อพี่หญิงนะคะพี่หญิงนะพูดภาษาพม่าได้
ม
เพราะว่าคุณแม่เตเซีย
แต่เสีย
เพราะว่าคุณแม่อยู่ฝั่งทางพม่านะคะ พี่หญิงบอกว่าช่วงนี้ก็กลับบ้านไม่ได้ค่ะมีการสู้รบนะ ลองชิมอีกรอบนึง
谢
อ่ะพี่เดี๋ยวโทรใจเนี่ย
谢
เนี่ยเว้ย
你叫呢？
อืม อร่อย
嗯。
อืม
พี่โจ
谢谢诶，都录
อืม หมูกะเอาแค่หมูมาใส่
我记
อร่อยทุกอย่างเลยคืออันนี้ของธรรมชาติหมดเลยนะอันนี้ก็ธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติ
嗯。
ธรรมชาติ
你看
เวลากินต้องใส่ อะไรอ่ะ
啊，头贴的。
เด้เนาะ
เดี๋ยวแพทย์ขอแนะนำใหม่นะคะถ้าสมมติว่าใครได้กินสาหร่ายก้อนหินแล้วเนี่ย ล้างสักสิบรอบนะทุกคน
ได้สะอาด
จะได้สะอาดนะคะ อันนี้ล้างสักสองสามรอบเมื่อกี้แหละจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
สองรอบคนแต่
สองรอบ อืม อืม นุ่มมาก เส้นจะนุ่มมากเลยนะ บางอันเรากินแล้วมันก็ไม่ได้กินแบบ เหมือนกินใส่ก้อนหินนะ ถ้าล้างสะอาดอ่ะอันนี้เราก็ลวกนะ อืม
ไงครับพัติดาดอจ้าเมนหรอ
เหมือนวุ้นเส้นมาก
เลยฟัง
พี่ไม่ได้ถ้าอยู่ตรงนี้เราไปขึ้นไปอีกไกลไหมถ้าไปพม่า
啊，ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโลเดี๋ยว พี่หญิงบอกว่าถ้าด่านเปิดนะพี่หญิงจะพาแพทไปแพทไม่เคยไป
เราไป
อยากไปเหมือนกันนะ
มาแบบ ได้ไป ไปกินอาหารของพม่าเลยเนาะ
อืมอืม
แบบผัดโต๊ะพวกเนี้ย
อืม
คือไปทำที่ร้านเราเองเลยแบบ
อืม พี่หญิงนี่เป็นแม่ค้าขายส่ง ด้วยในบ้านและพม่าเนาะขายส่งของทางพม่านะคะ
ใครใครส่งไปเนี่ย
แต่ว่าพ่อเป็นกะเหรี่ยงอยู่ที่นี่
ยำเมี่ยงอร่อย
เออนั่นแหละน้ำผัดโต๊ะนะฉันก็บอกเธอ
มันก็ชินน้องหมูน้องก่อนดีๆก็เปิดหอ
我今天把那个。
นี่จะเปิดหอเป็นคนนั้น
ก็มันก็ชินน้องดีๆก็เปิดหอนะ ตอนนี้กินข้าวเริ่มอิ่มกันแล้วนะคะตั้งแต่กินเมี่ยงปลาทูนะคะ
แล้วก็เลยจัดเลยเลย
วันนี้มีแต่เมนูปลาค่ะ
ว่าโมนะแค่ปอแต่เราเป็นไหนคือบีเราจะป้าเจียป้ามาเลย
อะไรว่า อิ่มแล้วก็เหมือน ไม่จะง่วงละ
ง่วง อืม
นี่个做过啊，是什么？你拿来做过。
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแพทก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่หญิงนะคะพี่หญิงที่พามาหาปลานะคะแล้วก็มูกา บ้านมูกามาทำกับข้าวที่บ้านมูกามามากนะคะขอบคุณพี่ๆทุกทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาดูแพทนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะแพทยังไม่หายไปไหนนะคะแพทยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นะ เรียบร้อย
กินละ
หืม
ตะเกียน นี่ห้อยฮะ。
อ๋อมี